โดยปกติแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการปรุงพระกยาหารด้วยพระองค์เอง โดยเฉพาะปลาทูที่โปรดเสวยเป็นอย่างมาก เรื่องการเสวยปลาทูนั้น พระองค์ทรงพิถีพิถันมาก แม้แต่คนทอดปลาทู ก็ทรงใช้คนที่มีความรู้ความเข้าใจในการปรุงโดยเฉพาะ ทรงเลือกหาคนทอดปลาทูที่ถูกพระทัยและมีฝีมือตามพระราชประสงค์ ได้แก่ เจ้าจอมเอิบ หนึ่งในบรรดาเจ้าจอมก๊กออนั่นเอง นอกจากจะโปรดเสวยปลาทูแบบที่ทอดตามปกติแล้ว พระองค์ยังทรงคิดเมนูใหม่ โดยนำปลาทูมาทำข้าวต้ม เรียกว่าข้าวต้มสามกษัตริย์ ดังปรากฏเนื้อความในจดหมายเหตุเรื่องเสด็จประพาสต้นของนายทรงอานุภาพ หรือพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ เมื่อตามเสด็จประพาสต้นไปที่เมืองเพชรบุรีว่า
วันที่ยี่สิบสี่เวลาเช้า เสด็จทรงเรือฉลอมแล่นใบออกไปประพาสละมุที่เขาจับปลาตามปากอ่าวแม่กลอง มีเรือฉลอมแล่นไปในกระบวนเสด็จสามลำด้วยกัน เที่ยวซื้อกุ้งปลาที่เขาจับได้ตามละมุ แล้วต้มข้าวต้มสามกษัตริย์ขึ้นในเรือฉลอม ที่เรียกว่าข้าวต้มสามกษัตริย์นั้นคือ ต้มอย่างข้าวต้มหมูแต่ใช้ปลาทูกุ้งกับปลาหมึกสดแทรกแทนหมู เป็นของทรงประดิษฐ์ขึ้นในเช้าวันนั้นเอง ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยกินข้าวต้มอร่อยเหมือนวันนั้นเลย
ในสมัยนั้น ราษฎรตามหัวเมืองไม่มีโอกาสได้พบเห็นพระมหากษัตริย์ แต่ก็มีความจงรักภักดีเป็นล้นพ้น ดังจะเห็นได้จากตามบ้านเรือนจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ติดไว้ที่ฝาผนังบ้านสำหรับเคารพบูชา หากใครได้มีโอกาสรับเสด็จพระมหากษัตริย์ ก็จะถือว่าเป็นบุญและเป็นสิริมงคลยิ่งในชีวิต
เออหวดเอ้ยเดี๋ยวหุงข้าวเสร็จแล้วไปดูปลาด้วยนะเดี๋ยวแมวมันจะกินเขาหมด
ในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นไปถึงคลองดำเนินสะดวกที่ราชบุรี ยายพึ่งซึ่งกำลังเก็บหอมกระเทียมผึ่งตามนอกชาน พอเห็นเรือผ่านมาก็มีน้ำใจเชื้อเชิญให้รับประทานอาหารด้วยโดยที่ไม่รู้จักว่าพระองค์คือพระมหากษัตริย์
อ้าวจะไปไหนกันมาแวะกินข้าวกันก่อน แวะก่อนจ้า เชิญจ้าเชิญจ้าเชิญขึ้นเรือนก่อนจ้า คอยเดี๋ยวนะ ข้าวก็สุกแล้ว แต่กลับไม่ค่อยจะมี หมูหรือมันก็แพง ภาษีตัวละสามบาท แต่ถึงจะไม่เสียภาษี ก็เห็นจะไม่ทำเองหรอก เพราะปาณาติบาต ใครหรือจะกล้า
ยายเนี่ยใจบุญนะ
<laughs> อ่ะมาแล้ว อ้าวมา กินข้าว
มีตะเกียบครับ
ไม่ต้องตะเกียบมือเรานี่แหละดี
สำหรับมื้อเย็นในวันนั้นมีเพียงผักกาดผัดหมูปลาเค็มและน้ำพริกปลาย่างเท่านั้น จนกระทั่งเจ๊กฮวดบุตรชายของยายพึ่งอายุราวยี่สิบปีสังเกตเห็นว่าพระองค์มีพระพักตร์คล้ายกับรูปที่ตั้งไว้ตามเครื่องบูชา
อร่อยดี
อร่อยก็กินเยอะๆจ้ะ
คล้ายนะ คล้ายนักขอรับ
คล้ายอะไร
คล้ายรูปที่ตั้งไว้บูชาขอรับ
ใช่หรือ
แน่ขอรับไม่ผิดละ เหมือนนะ แม่ กราบท่านเสียนี่แหละพระองค์ท่าน
อ้าวอ้าวลุกขึ้นเถิด ทำตัวตามสบาย ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรหรอก อร่อยดี
วันนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท แล้วโปรดให้เจ๊กฮวดเป็นมหาดเล็กเรือนนอก ยังความภาคภูมิใจแก่วงตระกูลเจ๊กฮวดเป็นล้นพ้น ในช่วงสุดท้ายของการเสด็จประพาสต้นครั้งแรก ขบวนเสด็จประพาสเดินทางไปถึงคลองบางหลวงเมืองอยุธยา และเที่ยวหาสถานที่ทำครัวจนหิว ในที่สุดได้พบบ้านหลังหนึ่ง มีสะพานและโรงยาวอยู่ริมน้ำ พอจะอาศัยทำครัวเลี้ยงกันที่นั้นได้ จึงแวะเรือขอเข้าไปทำครัวที่บ้านนายช้างและอำแดงพลับ
นายช้างเข้าใจว่า
น้ำชาร้อนๆ
คณะของพระองค์เป็นพวกขุนนางที่ตามเสด็จ ก็นำน้ำร้อนน้ำชาออกมาต้อนรับ
อากาศร้อน
แล้วนั่งเคียงไหล่สนทนากับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหมือนกับเป็นมิตรสหายที่มีฐานะเสมอกัน
แล้วพวกท่านน่ะมาจากที่ไหนล่ะ
อ๋อ พวกเราอะมาจากบางกอก
บางกอกโหยฉันน่ะไปมาบ่อยแล้วก็รู้จักพวกขุนนางผู้ใหญ่อะหลายคนในนั้น พระเจ้าแผ่นดินน่ะฉันน่ะก็เคยเข้าเฝ้ามาแล้ว
แล้วนายช้างอะจำพระเจ้าอยู่หัวได้หรือเปล่าล่ะ
โหยจำได้สิก็เคยเข้าเฝ้ามาแล้ว พระรูปอ่ะฉันก็มีอยู่ <laughs> พวกท่านคงหิวแล้วสิเดี๋ยวสักครู่อ่ะฉันให้เมียของฉันน่ะทำกับข้าวไว้แล้ว รอสักครู่ท่านวันเนี้ย เมียของฉันน่ะทำกับข้าวอย่างนี้เลยอ่ะดื่มชาก่อน
ขอหอมหน่อย อืมเดือนละเดี๋ยวคงได้กินกัน ตำให้มันแหลกๆนะ เฮ้ยเป็นผู้ลากมากดีทำไมถึงชิมแกงไม่จวักก็ถือกันมาดูหรือ
เป็นไงฝีมือเมียฉัน
อร่อยอะอร่อย
พอกินได้ไหมท่าน
อร่อยดี
ถ้าอร่อยนะกินเยอะ ไม่พอตักได้อีก เอาข้างหลัง เดี๋ยวไม่พอให้นางอ่อนมาตักให้อีกนะ
เออนี่ท่าน ฉันอยากได้ปืนเมาเซอร์สักกระบอกหนึ่งอะ แต่ว่าฉันไม่รู้อะ จะไปขออนุญาตจากใคร โจรมาชุกชุม อยากให้ท่านอะเป็นธุระจัดหาให้หน่อย ส่วนเงินทองค่าปืนอะจะคิดเท่าไหร่ก็ว่ามา หรือว่าท่านจะคิดราคาเต็มก็ไม่ต้องวิตก
และฉันจะรับเป็นธุระให้ นายช้างจะต้องได้ปืนเมาเซอร์ดั่งใจประสงค์แน่
อืม ขอบใจมากอืมเอากิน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 เยอะท่านโอ้นี่มื้อนี้มื้ออร่อยเอากินกิน
เอาข้างหลังไม่พอบอกนะ